โปรแกรมต่างๆที่เราปักหมุดเอาไว้ที่เมนู Start เนี่ยถ้ามันเกิน หนึ่ง หน้าจอ มันก็จะมีจุด สอง จุดอยู่ทางด้านขวานี้เวลาที่เราจะดูหน้าจออื่นเราหมุนลูกกลิ้งบนเมาส์ เราก็จะเห็นในส่วนที่เกิน หนึ่ง หน้าจอแล้ว เราสามารถจะปรับแต่งให้โปรแกรมต่างๆนี้เราสามารถจะปักหมุดได้น้อยหรือได้มากได้ วิธีการให้เราคลิกเมาส์ขวาที่เมนู Start แล้วก็เลือกไปที่ Start Settings จากนั้นมาที่ Layout นะโดยปกติแล้วเนี่ยค่าเริ่มต้นจะเป็นที่ Default ถ้าเราต้องการจะให้แสดงผลโปรแกรมต่างๆที่เราปักหมุดได้เยอะขึ้นนะครับ ให้เรามาเลือกที่ More Pins เมื่อเราคลิกไปที่ More Pin ปุ๊บ เวลาที่เราคลิกไปที่เมนู Start จากเมื่อสักครู่นี้มันจะมี สอง หน้าจอตอนนี้ก็จะแสดงทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีจุดอยู่ทางด้านขวาแล้ว เราสามารถจะเห็นได้เต็ม แต่ว่าในส่วนของทางด้านล่างเนี้ยก็จะแสดงน้อยลงนะครับ ในส่วนของ recommend ตรงนี้ หากเราต้องการจะให้แสดงในส่วนของ recommend เนี่ยเยอะ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมต่างๆที่เราปักหมุดเนี่ยแสดงผลน้อย เราก็มาเลือกที่ more recommendation เมื่อเราเลือกไปนะครับ เวลาที่เราคลิกไปที่เมนู Start เนี่ย ในส่วนของโปรแกรมต่างๆ ที่เราปักหมุดเอาไว้เนี่ยก็จะแสดงผลน้อยลงนะครับ มันก็จะมีหลายหน้าให้เราหมุนลูกกลิ้งเอานะครับ แต่ว่าในส่วนของ recommend ต่างๆ ที่อยู่ด้านล่างเนี้ยมันก็จะแสดงผลมากขึ้นนะครับ ก็ลองตั้งค่าดูนะครับว่าเราต้องการใช้งานแบบไหนนะครับ ก็เลือกให้ตรงกับความต้องการ จะทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ